จะขอเกริ่นเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนว่าวันศุกร์หน้าผมจะพูดเรื่องระเบียบโลกใหม่ระเบียบโลกใหม่ที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้และเจ้าของระเบียบโลกเก่ากำลังสู้อย่างหัวชนฝาทั้งหมดเป็นการลำดับเรื่องราวของวิวัฒนาการการเมืองโลกภูมิรัฐศาสตร์โลกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไประเบียบโลกใหม่นั่นเป็นยังไงอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์กับเขาเปิดชมท่านผู้ชมพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะว่าไม่มีใครเคยพูดเรื่องนี้อย่างละเอียดนี่คือการให้ความรู้ให้ปัญญาอย่างที่ไม่มีใครในวงการสื่อมวลชนมอบให้กับท่านผู้ชมได้อย่าลืมติดตามในวันศุกร์หน้านะฮะที่15 เมษายนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนที่สุด